เตรียมอุปกรณ์ไปตีปลาคลองกันครับผม มาเริ่มแรกนะ ปลาคลองเนี่ยหลักๆนะครับ ก็จะมีชะโดนะปลาช่อน ต้องมีเหยื่อ skipping นะครับนี่เลยเหยื่อ skipping นะครับ อันแรกใส่ไปของพริมเจอรี่นะ นี่พริมเจอรี่เอาไปสัก 3 ซองก็อยู่แล้ว ต่อไปนะครับ ถ้าเหยื่อปลาช่อนแน่นอนครับ ต้องเป็น Horn Frog นี่กบยาง Horn Frog นะ เตรียมไป ยิ่งหมายไหนนะครับ ที่มีทั้งช่อนทั้งชะโดเนี่ย อย่าลืมครับผมเจอก้า อันนี้ก็ต้องเตรียมไปด้วย ต่อไปนะครับเผื่อเจอพวกกระสูบเทโพอะไรอย่างนี้ อันนี้ไปด้วยนะครับปลายางนะจ๊ะใส่ไปด้วยปลายางก็ใส่นี่ด้านล่างไป ใส่ไปใส่ไป แล้วก็สายการฟันปลานะครับเคฟการ์ดนะช่อนชะโดเลย2ไซส์เตรียมไปด้วย ต่อมาพวกแบบว่าที่ชั่งปลานะครับเผื่อแบบเราได้ trophy จริงๆ ลงคลิปไปแล้วเดี๋ยวบอก7โลแล้วคนไม่เชื่อ นี่เตรียมไปด้วยที่ชั่งปลา ขาดอะไรอีกไหมอ๋อ ลืมคันเบ็ด <laughs> คันเบ็ดนะครับ เวลาผมลงเรือตี skipping ลงคลองเนี่ย ผมก็จะใช้อยู่ 2 weight นะครับ ก็จะมี 10 20 นะครับ กับ 86 นะ จะใช้คันรุ่นเดียวกันเลยก็คือ Richman Instinct นะครับผม ตัวนี้กับรอกซินเลียน แล้วก็รอก Alpha ตัวนี้เนี่ยเพิ่งถอยมาเลยนะ Alpha เป็นตัว spool ตื้นนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาไปลองใช้เร็วๆนี้ ขาดอะไรอีกไหมอ๋อ พวกเบ็ดด้วยนะครับ พวกเบ็ด เตรียมไปด้วย เบ็ดผมก็ใช้ของ TSF นะครับ TSF 5O จริงๆของเขาเนี่ยของพิมพ์เนี่ยเขาก็จะมีแถมให้แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็มีเผื่อไปด้วยนะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งเสื้อกันฝน <laughs> เดี๋ยวนี้เนี่ยสภาพอากาศเนี่ยไม่ค่อยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะตก เดี๋ยวแดดร้อน เดี๋ยวหนาว ก็เตรียมไปเผื่อด้วย โหยพอดีเลยเว้ยกล่องนี้ ปึ๊บขาดอะไรอีกไหม
ขาดเรา
เอ้ยขาดเรา เอ้ยตัวเอาไปทีไรแห้วตลอด ไม่ใช่ตองนะ ผมเนี่ยแหละโหเป็นคนแบบว่าเรียกว่าแย่งความหมาน ก็เลยไปคนเดียวดีกว่า <laughs> หมานคนเดียว อ๋อนี่ไอวัดปลา อันนี้น่ารักมาก แบบว่าดูความยาวนะครับ อยากหาซื้อใหม่อยู่นะ แต่ว่าใช้อันนี้ไปก่อน โอเคด้วยความที่เราลงเรือนะครับ กล่องก็แบบตะกระทัดรัดหน่อย เนี่ยพอดีเลยกล่องนี้ตะลอนได้แล้วครับผม เจอกัน skipping ผมรู้ละว่าผมลืมอะไร ลืมสายช็อค ถ้าขาดขึ้นมานี่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยชะโดนะครับผมก็จะใช้ 50 ปอนด์นะ กับปลาช่อนก็จะใช้ 30 ปอนด์นะครับผม โอเค น่าจะครบแล้วนะ โอเค ถ้าผมลืมอะไรก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ